สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ WIZPICH Channel พ่อมดแห่งวงการ KPOP คลิปนี้ได้รวบรวมเหตุการณ์และข้อมูลจัดอันดับที่สุดแห่งที่สุดวงการ KPOP ปี 2020 จะมีหัวข้ออะไรบ้างไปรับชมกันได้เลย 1. รู้หรือไม่ในปี 2020 วงการ KPOP ได้ถือกำเนิดวงน้องใหม่หรือการเดบิวต์ถึง 84 วงเลยทีเดียว ใครฟังตรงนี้แล้วอู้หูกันบ้าง วงการบันเทิงถือเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้ เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาวง ตัวศิลปิน ศักยภาพ คอนเสิร์ต หรือรวมไปถึงการขายสินค้าหรือกู๊ดที่เกี่ยวกับไอดอล ถ้าถามว่ามูลค่าปัจจุบันการตลาดเพลง KPOP มีรายได้เท่าไหร่แล้วก็ ในปี 2020 มีการเผยว่าอุตสาหกรรมนี้สร้างรายได้เข้าประเทศถึง 33 ล้านล้านวอนเลย หรือประมาณ 9 แสนล้านบาทต่อปี การสร้างวงน้องใหม่ถือเป็นการตีตลาดเพลงและแฟนคลับอันเป็นที่รักทั่วโลก เราจึงเห็นวงการนี้มีวงน้องใหม่หรือรวมไปถึงการสร้างยูนิตใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นมี 84 วงด้วยกัน เราเองอาจจะพูดให้ฟังไม่ได้ทั้งหมด จะยกตัวอย่างมาพูดแค่บางวงนะ เช่น Cravity จากค่าย Starship Entertainment มี member ที่คุ้น เคยเข้ารายการแข่งขัน Produce X 101 อย่างจองโม วอนจิน มินฮี และฮยองจุน เปิดตัวเพลงเดบิวต์ Break All the Rules เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2020
Let's break all the rules. 우리는 그 눈빛은 criminal.
วงต่อไป Treasure เป็นวงที่มาจากรายการ Survival YG Treasure Box จากสังกัดค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง YG Entertainment เปิดตัวเพลงเดบิวต์ Boy เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2020
I just wanna be a boy.
กรุ๊ปที่มีทั้งไอดอลหญิงและชาย สร้างความแปลกใหม่ในวงการ KPOP ได้เป็นอย่างดี เพราะนานๆทีจะมีการรวมตัวทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่ด้วยกัน สังกัดค่าย Guest Company ด้วยเพลง Drum ปล่อยเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 2020
Hit on me like I'm a drum, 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 bum, bum, bum. 심장은 타올라져.
วงสุดท้ายที่จะยกตัวอย่าง AESPA เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่สังกัดค่าย SM Entertainment เปิดตัวด้วยเพลง Black Mamba เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2020 2. รู้หรือไม่ศิลปินทั้งชายและหญิง เดบิวต์โซโล่ในปี 2020 มีศิลปินเดี่ยวถึง 63 คนเลย ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ โซโล่คือการออกเพลงคนเดียวเดี่ยวๆ มีแค่1คนเท่านั้น นี่คือรายชื่อ solo artist อาจจะเป็นศิลปินหน้าใหม่หรือเป็นศิลปินที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วในวงบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปแต่ออกมาทำซิงเกิลเดี่ยวเฉยๆ ยกตัวอย่าง เช่น ไค EXO สังกัดค่าย SM Entertainment ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า ที่สุดเซ็กซี่ออกมาที่ 30 พฤศจิกายน 2020 หากให้พ่อมดเรียกชื่อก็อาจจะเรียกไม่ถูกให้ใครเขาพูดเองแล้วกันเนาะ
I said, yeah.
นัตตี้ไอดอลหญิงสัญชาติไทยกับเพลง 19 สังกัดค่าย Swing Entertainment หลังจากที่อยู่ในวงการนี้มานาน เธอก็ได้มีผลงานเป็นของตัวเองแล้ว
찾아 헤맨 너는 나의 19 내게 전화로 크리스티
คนสุดท้ายที่จะแนะนำ อีซูฮยอน สังกัดค่าย YG Entertainment เป็นที่รู้จักเธอกันในนามวงอักดงมิวสิกเชียน ได้ออกปล่อยเพลงเดี่ยวโซโล่เพลง Alien เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2020
Ay, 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 ay,
3. ในเมื่อมีการเริ่มต้นก็ต้องมีการจากลา การดิสแบนด์หรือต้องยุบวงในปี 2020 มีถึง 38 วง แน่นอนว่าการยุบวงนั้นเป็นเรื่องที่เสียใจต่อแฟนคลับและศิลปินอย่างแน่นอน ถึงแม้อุตสาหกรรมบันเทิงในเกาหลีใต้จะยิ่งใหญ่ แต่นั่นก็คือเหตุทำให้เกิดการแข่งขันมากขึ้น ค่ายใหญ่ๆ มักจะอยู่รอด แต่ค่ายเล็กๆ ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีสปอตไลท์ส่องมาถึง จึงอาจมีปัญหาเรื่องยอดขาย ฐานแฟนคลับ หรืออาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของศิลปินหรือค่ายก็ตาม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ แต่ถึงแม้จะมีการดิสแบนด์แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตการเป็นไอดอลของพวกเขา มีศิลปินบางคนได้ไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือได้เดบิวต์เป็นวงใหม่ศิลปินเดี่ยว หรือได้ใช้ชีวิตในแบบของพวกเขาเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ศิลปินและแฟนคลับทุกคนนะ 4. วงที่มีสมาชิกเยอะมากที่สุด ตกเป็นของ NCT มี member ในวงถึง 23 คนเลย ซึ่งปกติวงที่เห็นบ่อยๆ มักจะมี 4 คน 5 คน 6 คน 7 คน 8 คน หรือมีถึง 13 คน บางคนอาจสงสัยและจะแบ่งท่อนร้องกันยังไงถึง 23 คน ซึ่งไม่ต้องกังวล เพราะวงนี้เขาได้ทำการแบ่ง unit ออกเป็นกลุ่มอีกที ตอนนี้มี 4 unit ด้วยกัน NCT U NCT 127 NCT Dream และ WayV unit เหล่านี้มีการสลับ member ออกซิงเกิลกันด้วย 5. วงที่ comeback บ่อยที่สุด อันดับ 1 ตกเป็นของ NCT มีการ comeback ถึง 5 ครั้งต่อปี 2020
Make a wish. You should make a wish.
และยังมีอีก 5 วงที่ comeback บ่อยถึง 3 ครั้งต่อปี ไปรับชมกันต่อเลย Treasure
I just wanna be your boy.
GFriend
안돼 아직 모든 With me 뜨거운 춤을
AB6 ซึ่งอัลบั้ม Finally ประกอบไปด้วยเพลงเดี่ยวของสมาชิก 5 คน
What's the answer? 모르게 Salute.
Very Very ปล่อยอัลบั้มซีรีส์ถึง 3 อัลบั้ม โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างโลกใบใหม่ที่เกิดขึ้นจาก Me You and Us
솔직해진 너와 날 Like a thunder
SF9
여름 향기가 날 춤추게 해. 손 잡아줄게.
IZ*ONE Fiesta
지금이라고
Secret Story of the Swan
우아하게 Like swan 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 너의 마법에
Panorama
You take a panorama.
6. วงที่ MV ยาวที่สุดตกเป็นของ BTS เพลง On มีความยาวถึง 5 นาที 54 วินาที เป็นอีกเพลงที่สามารถปลุกใจใครหลายคนได้ดีเลยทีเดียว ด้วยจังหวะที่สนุกและเหมือนดูหนังซีนีมา เกร็ดความรู้ส่วน MV ที่ยาวที่สุดในโลกสำหรับวงการ KPOP นั้น อันดับหนึ่งเป็นของ IU กับเพลง Every End of the Day มีความยาวถึง 26 นาที 54 วินาที เรียกได้ว่าเป็นหนังสั้นได้เลยทีเดียว 7. MV ยอดวิวเยอะมากที่สุดใน YouTube สำหรับวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ภายใน 24 ชั่วโมงแรก ได้แก่ AESPA กับเพลง Black Mamba สังกัด SM Entertainment ที่ทำได้ถึง 21,432,531 วิว มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 4 คน ประกอบไปด้วย วินเทอร์ คารีนา จีเซล และหนิงหนิง ก่อนหน้านั้นตกเป็นของวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง ITZY กับเพลงดันล่านันล่าที่ทำได้ถึง 17,103,012 วิว จากค่าย JYP Entertainment และลำดับสูงสุดถัดลงมาเป็นของ T by T ในเพลง Cloud จาก Big Hit Entertainment ทำได้ถึง 15,101,045 วิว 8 MV ยอดวิวเยอะที่สุดใน YouTube จากศิลปิน KPOP ประจำปี 2020 ได้แก่เพลง Dynamite จาก BTS ที่สุดไปกว่านั้นเป็น MV ใน YouTube ที่ได้ยอดวิวเยอะที่สุดอันดับหนึ่งของโลกภายใน 24 ชั่วโมงแรก 101,100,000 วิว นอกจากนี้วิดีโอยังทำลายสถิติการเปิดตัวรอบปฐมทัศน์มีผู้ชมมากที่สุดถึง 3 ล้านครั้งบน YouTube แถมเพลงยังคุณภาพเปิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ใครยังไม่เคยรับฟังไปรับฟังกันได้เลย 9 Solo Artist ทั้งหญิงและชายที่ได้รับยอดวิว MV ใน YouTube เยอะที่สุดในปี 2020 ฝั่งหญิงอันดับหนึ่งได้แก่ฮวาซาจากวง Mamamoo กับเพลง Maria ถือเป็นไอดอลสาวแซ่บร้อนแรงที่ใครต่างรู้จักกันในยุคนี้ ถ้าพูดง่ายๆฮวาซานั้นถือเป็นไอดอลเกาหลีที่ฉีกกฎของคำว่า Beauty Standard ได้
어느새 저는 이런 다짐을 했더라고요. 이 시대가 말하는 미의 기준에 내가 맞지 않다면 내가 또 다른 기준이 되어야겠다.
เธอยังเคยให้สัมภาษณ์อีกว่า มันคงจะดีกว่าถ้าคุณไม่เอาตัวเองไปเทียบมาตรฐานความสวยที่คนอื่นตั้งไว้ ฉันว่าความสวยที่แท้จริงนั้นคือสิ่งที่เป็นเรา ถือว่าทัศนคติดีมากเลย 2. IU กับเพลง 8 ชื่อนี้ใครๆก็ต่างรู้จัก IU ได้ร่วมขับร้องเพลงกับ Suga BTS 3. เจสซี่กับเพลงติดหูที่มีชื่อว่า นูนูนานามาที่ฝั่ง solo artist ชายกันบ้าง อันดับหนึ่งได้แก่ อากัสดีกับเพลงเดชวีตาไม่ใช่นั่นมันเนสวีตาหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามชูก้า BTS นั่นเอง อากัสคือการเอาตัวอักษรสลับกันจากคำว่าชูก้ามาเป็นอากัส ส่วนดีย่อมาจากชื่อเมืองแดกูทาวซึ่งเป็นบ้านเกิดของชูก้านั่นเอง 2. J-Hope กับเพลง Ego จากวง BTS เขาเคยมีผลงานเพลงที่โด่งดังอย่างเตี๋ยวไก่ ชื่อที่คนไทยชอบเรียกกันคือ Chicken Noodle Soup 3. Zico หรือ Jigo กับเพลง Any Song
아무 노래나 일단 틀어. 아무거나 신나는 걸로.
หลายๆคนคงคุ้นหูกันมาก เพราะต้นปี 2020 ได้มี Any Song Challenge ใน TikTok
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야?
ดาราศิลปินไอดอลแฟนคลับหรือคนทั่วไปมักจะมาเต้นเพลงนี้กัน
아무 노래나 일단 틀어. 아무거나 신나는 걸로.
10. ยอดผู้ติดตามเยอะที่สุดใน Instagram ปี 2020 ของวงการ KPOP อันดับหนึ่งได้แก่ลาลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามลิซ่า BLACKPINK นั่นเอง จากค่าย YG Entertainment ลิซ่าเปิด IG ส่วนตัวเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2561 เพียงระยะเวลา 11 เดือนกับ 13 วัน ลิซ่ามีผู้ติดตามถึง 20 ล้าน follower เลย ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียว จากเด็กไทยคนหนึ่งที่มีความฝันสู่ไอดอลเกาหลีที่โด่งดังไปทั่วโลก
Look at you now, look at me.
Look at you now, look at me. Look at you
เป็นไงกันบ้างที่สุดแห่งวงการ
now, look at me.
KPOP ในปี 2020 ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์มากมายเยอะแยะเต็มไปหมด มีทั้งความสนุกสนานและการเปลี่ยนแปลง เช่นปกติไอดอลเกาหลีมักจะมีงาน fansign เพื่อให้แฟนคลับไปพบปะศิลปิน แต่เนื่องจากปี 2020 มีโควิด -19 เกิดขึ้นมา ทำให้การพบปะกับศิลปินต้องยกเลิก จึงมีการ video call sign เกิดขึ้นมาที่ศิลปินสามารถพูดคุยกับแฟนคลับได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทุกมุมโลก ซึ่งถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ดีเลยทีเดียว ใครไม่อยากพลาดข่าวสารหรือคลิปต่อไป กดติดตามไว้ได้เลยนะ ขอบคุณนะทุกคน บ๊ายบาย